จริงๆ แล้วถ้าเกิดว่าธุรกิจธุรกิจหนึ่งครับที่บอกว่ารวยเร็วสร้างความสำเร็จได้เป็นทางลัดนะครับ น่าจะไม่ใช่ธุรกิจที่เป็นธุรกิจจริงๆนะครับ น่าจะเป็นเรื่องของการหลอกลวงมากกว่า แต่ธุรกิจที่จริงแล้วก็ธุรกิจที่มีความเป็นไปได้ครับ มันต้องมีระยะเวลาของการเติบโต มันเหมือนการปลูกต้นไม้ครับ การปลูกต้นไม้เนี่ยเราต้องใช้เวลาในการเติบโต แล้วในธุรกิจแบบนี้ครับ เราก็สามารถที่จะเห็นเปรียบเทียบ หรือว่ามุมมองทัศนคติแบบนี้ได้เหมือนกัน ถ้ามีเกมยกเก้าอี้2เกมนะ ระหว่างเกม A กับเกม B เราจะเลือกตัวไหน เกม A เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเปรียบเทียบเป็นเงินปัจจุบันเนาะก็น่าจะประมาณตัวละ 30,000 บาท เกม B เนี่ยครับเขาจะจ่ายให้ตัวละ 1 บาท แต่ว่าคูณ 2 ทุกๆ ครั้ง นี่ครับด้วยความที่หัวไวตอนนั้นเนาะพี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราเป็นพหุคูณเนาะเราเลือกเกมพหุคูณที่เป็นคูณ 2 ไปเรื่อยๆนี่ก็น่าจะดี แต่ทั้งหมดนะครับทั้งเกม A แล้วก็เกม B เนี่ยมันมีเก้าอี้อยู่แค่ 30 ตัวนะ 30 ตัวเท่ากัน จะเลือกเล่นเกมไหน ทีนี้พอมันมีเงื่อนไขของเขาเรียกว่าอะไรนะครับเขาเรียกว่า deadline เนาะมันมีเงื่อนไขของจำนวนเนี่ยครับบอกว่าเฮ้ยงั้นขอเล่นเกม A แล้วกันเพราะว่ามันมี 30 ตัวยังไงเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องได้สารตะสุทธิอยู่ที่ประมาณสัก 900,000 ถ้าเราเปรียบเทียบเกม A กับเกม B เนาะตัวที่1เนี่ยครับเกม A เรายกไปสมมุติว่าเรายกไประยะทาง 100 เมตร เรายกไปเกม A เนี่ยครับเรารับเงินสุทธิติ้งเลย 30,000 ในขณะที่เกม B เรายกไปในระยะทางเท่ากันครับ เราได้ 1 บาท ตรงนี้เองครับ คนที่น้อยกว่า 10% ครับ เริ่มย้ายตัวเองมาเล่นเกม A แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าไปต่อครับตัวที่ 2 เกม A ได้ 60,000 เกม B ได้ 2 บาท แล้วก็ไปต่ออย่างเงี้ยเรื่อยๆครับ ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ตัวที่ 5 ตัวที่ 5 เนี่ยครับ เกม A เขารับเป็นแสนแล้วเนาะ แต่ว่าเกม B เนี่ยรับ 16 บาท ซึ่งหลายคนก็ถอดใจครับ แต่มีไม่กี่คนครับ ที่ไปต่อเกม B เหตุผลอย่างหนึ่งครับที่หลายคนไปต่อเกม B เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเขาทำทั้งเกม A และเกม B ครับ เกม A เขาก็ยกด้วย เกม B เขาก็ยกด้วย เพราะฉะนั้นในวันแรกๆครับที่สร้างธุรกิจ แล้วธุรกิจมันยังไม่เติบโตครับ ถ้าเราไม่มีทางสำรองไว้ครับ เราจะยกไม่ไหว เราจะหมดแรง ยกไป 5 ตัวได้ 16 บาทเองนะครับ ในขณะที่เกม A ครับ รับไปแล้ว 150,000 ตัวที่6นะครับ 180,000 กับ 32 บาท ยกตัวที่ 7 ทั้งคู่เกม A ได้ 201,000 เกม B ได้ 64 บาทเนี่ยครับ ตัวที่ 8 204,000 และกับ 128 บาท ยกไปถึงตัวที่ 10 เลยครับ เกม A รับไป 300,000 บาทแล้ว ในขณะที่เกม B รับไปแค่ 512 บาทนะครับ ก็คือส่วนใหญ่แล้วหลายๆคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยยังไงแล้วเกม A มันก็น่าเล่นกว่า ในเมื่อมันมีแค่ 30 ตัวเนาะ ทีนี้พอยกไปเรื่อยๆก็ตัวที่11นะครับเกม B ก็เป็น 1,000 บาท แล้วก็12ไปเรื่อยครับแบบนี้ครับ13 14 15ตัวที่15นะครับ เกม A รับไป 400,000 กว่าบาทแล้วนะ ในขณะที่เกม B รับไป 16,000 เอง 16,000 นี่คือแค่ครึ่งทางของตัวที่1ของเกม A จริงไหมครับ แล้วมันก็คือครึ่งทางของจำนวนเก้าอี้ด้วย เพ <laughs> ราะเก้าอี้มันมีอยู่30ตัว หลายคนรู้สึกว่ามันไม่น่าไปต่อแล้วครับ แต่มันก็จะมีคนที่ไปต่อครับไม่กี่คนครับยกตัวที่16ตัวที่16เนี่ยครับ ตัวเดียวของเกม B เท่ากับเทียบเท่ากับตัวแรกตัวที่1ของเกม A ก็คือประมาณ 30,000 นิดๆนะครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆครับ ไปตัวที่19ครับ ไปตัวที่19เกม A ปาเข้าไปครึ่งล้านแล้ว ในขณะที่เกม B ครับปาเข้าไปที่ 256,000 บาท แต่ว่ามันเป็นตัวคูณจริงไหมครับทีนี้ตัวที่20นะครับ เกม A รับไป 600,000 ส่วนที่เกม B รับไป 512,000 บาทแล้ว นะครับ เริ่มเทียบเท่ากันแล้วครับผมขีดเส้นให้ดูว่าพี่ขีดเส้นให้ดูเพราะว่ารายรับของเกม A กับเกม B เนี่ยมันมีความใกล้เคียงกันแล้วนะครับ แต่ว่าตัวที่21ครับถ้าเราปัดเศษนะเราไม่เอาเศษหน่วยหลักหมื่นนะ เราปัดเศษนะครับ เกม A ตัวที่21รับเงินมาสุทธิรวมกันที่ 603,000 เนาะในขณะที่เกม B 1 ล้านบาทครับ ตัวที่21ตัวเดียวของเกม A นะเอ้ยตัวที่21ตัวเดียวของเกม B นะครับรับมา1ล้านบาทในขณะที่เกม A นะครับตัวที่21รับไป 604,000 ทีนี้มาดูกัน22ครับเกม A 606,000 เกม B 2ล้านและ ตัวที่23เกม A ก็เพิ่มทีละ 30,000 จริงไหมครับ ก็คือ 690,000 แต่เกม B 4ล้านครับ ตัวที่24เกม A 720,000 เกม B 8ล้านครับแล้วก็ขึ้นมาเป็น16ล้าน32ล้านตัวที่26ตัวที่27 64ล้าน ตัวที่28 128ล้าน ตัวที่29ครับ256ล้าน ในขณะที่เกม A 870,000 บาท และตัวที่30ตัวสุดท้ายของทั้งคู่ครับ เกม A รับสุทธิที่ 900,000 บาท แต่ว่าเกม B ครับเฉพาะตัว ที่30ตัวเดียวครับ อยู่ที่512ล้านบาท ระหว่าง 900,000 บาทกับ512ล้านบาทเนี่ยครับนี่คือ เกม A กับเกม B แล้วก็ ศักยภาพของ ธุรกิจที่เป็นพหุคูณครับเปรียบเทียบเหมือน รายรับประจำนะครับถ้าจำนวนตัวเก้าอี้มันเหมือนจำนวนเดือนเนี่ยครับ เราเข้าไปทำงานที่หนึ่งนะครับเรารู้อยู่แล้วว่า ถ้าเรารับ 30,000 บาท เดือนที่30เราจะต้อง มีเงินประมาณที่ 900,000 บาทจริงไหมครับ แต่ว่าธุรกิจเครือข่ายนะครับมันเกิดการพหุคูณมันเกิดการเติบโตขึ้นมาได้ครับทีนี้ความน่าสนใจก็คือเกม A ครับ เกม A เนี่ยคือรายรับสุทธินะ 900,000 บาท แต่เกม B ครับเป็นรายรับที่ไม่สุทธิครับเฉพาะตัวที่30ตัวเดียวของเกม B รับไป512ล้าน ทีนี้ความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับตัวที่30ของเกม B-Boy มันมากมายขนาดนี้ทำไมคนถึงถอดใจจากธุรกิจเครือข่ายคุณนายตอบแทนคุณแกนนะครับว่า เฮ้ยถ้าตัวสุดท้ายมันตั้ง500กว่าล้านน่ะแล้วทำไมคนก็ถึงถอดใจจากธุรกิจเครือข่าย
อาจจะรอคอยไม่ไหวก็ได้นะครับ
ครับ
อืม
ใช่ครับถูก
จะรอคอยไม่ไหว
ครับส่วนใหญ่แล้วคำตอบมักจะเป็นแบบนั้นครับเขาบอกว่าในตัวที่10ของเกม
อืม
A เนี่ยครับถ้าเรารับ 30,000 ตัวที่30เนี่ยปาไป 300,000 แล้วเนาะว่าเกม B หรือว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยรับไปแค่512บาท <laughs> ซึ่งมันแบบ
อืม
<laughs> มันเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยระหว่าง 300,000 กับ512บาทเนี่ยครับ
อ่าฮะ
หลายๆคนก็เลยถอดใจไประหว่างทาง แม้แต่ตัวครึ่งทางของ ครึ่งทางตัวที่15แล้วก็ตามเนี่ยครับของเกม B กับเกม A ก็แตกต่างกันมาก